Rabbit Shopping เพื่อนซี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ่ะพี่วินเหนื่อยใจไหมเนี่ย
ค่อนข้างร้อนครับ
เออไม่เหนื่อยใจไหมว่ารอ
อ๋อเหนื่อยใจไหมมันก็ปกติอยู่แล้วป่ะครับ <laughs> อย่าทำหน้าอย่างนั้นสิเดี๋ยวเขารู้
อ่ะเป็นไงบ้างหลายคนดีใจที่พี่วินอยู่ที่ประเทศ
<laughs> ครับ <laughs> อยู่ที่ประเทศไทยแล้ว
แซวกันว่าแบบว่าเออประเทศไทยตอนนี้มีมีเมทาวินแล้ว
โอ้จริงๆจริงๆเดือนนี้ก็อยู่ไทยเกือบทั้งเดือนเหมือนกันครับเพราะว่าต้องกลับมาถ่าย Scarlet เนี่ยแหละครับก็บินไปถ่ายที่เชียงใหม่เชียงรายลำปางคืออยู่เดินสายเลยอยู่ที่นั่นแล้วเพิ่งจะได้แบบกลับมาครับ
เออ แสดงว่าพี่วินอ่านใช่ไหมว่าเรียกร้องว่าหลายคนหาว่าเราไม่ได้หายไปไหนบินตลอดเวลา
พอพอทราบอยู่ครับก็ก็บางทีงานต่างประเทศมันค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็บินไปบินมาอยู่เป็นประจำอยู่แล้วครับ
อืมตอนนี้เราทำอะไรบ้างอันในฐานะนักแสดงเราถ่ายสกาเลต
ครับ ใช่เอ่อมีอะไรอีกบ้างละครมีแค่เนี้ยครับซีรีส์ <laughs> มีเรื่องเดียวท้วน
เออ
เหมือนเดิม <laughs> มีอยู่เรื่องเดียว
ไปธุรกิจ
อ๋องั้นก็ทำสองอย่างแหละเหมือนเดิมเต็มที่กับทั้งสองอย่างครับผมเออเอ้ยพี่สนใจผมก่อนดิผมไปไหนอะ
นี่อีบองพี่มองวินตลอดนะพี่สายตาพี่กดไฟลุกให้ทุกรูปเออเป็นไงบ้างใน
อ๋อ <laughs>
part ธุรกิจตอนนี้มันแบ่งเวลายังไงบ้างหลังจากที่สูตรนี้มันชัดเจนมากขึ้นหมายถึงว่ามันแพร่ไปทุกที่กัน
ครับ ครับก็เอ่อจริงๆในปีนี้เราพยายามตั้งเป้าหมายว่าเราจะไปให้ครบสี่ภาคครับผมก็เอ่อเราทำสำเร็จแล้วไปให้ครบสี่ภาคแล้วก็ทั่วประเทศไทยครับก็ดีใจครับก็ plan สำหรับปีหน้าเราอยากจะพาไปต่างประเทศครับก็อยู่ในอยู่ใน process ที่เราคุยอยู่
อืมซึ่งว่าตอนนี้
เดือนก็ปีหน้าแล้วแปลว่าวางแผนไว้แล้ว
ใช่ วางแผน <laughs> เกิดอะไรขึ้นครับตรงนี้ฮะ
ไม่ใช่หมายถึงไงว่าเขาบอกว่าเดือนหน้าก็สิ้นปีแล้วปีหน้าก็ไปแล้วสิ
อ๋อโอเค โอเค ได้ยังยังยังครับก็อยู่ใน process ที่กำลังคุยอยู่ครับแต่ว่าเราก็เตรียมตัวมาก่อนหน้านี้สักพักหนึ่งแล้วครับ
แสดงว่าที่เราหายหายไปหมายถึงว่าไม่ได้ออกนู่นเนี่ยเพราะว่าเราไป
ใช่เราไปดีลด้วยครับส่วนใหญ่เราก็จะแบบเรียกว่าหมกมุ่นอยู่กับใน part ของธุรกิจของเราเลยครับ
อืม
มันเป็นมันแถบทวีปในเอเชียก่อนไหมหรือว่าอะไรยังไงหรือไปทาง
ในเอเชียก่อนครับในเอเชียก่อนครับผมเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นผู้ผลิตด้วยครับเราเป็นโรงงานด้วยแล้วเราก็เอ่อผลิตของอันเนี้ยถ้าเราจะชิปปิ้งไปเนี่ยผมเชื่อว่าต้องไปใกล้ๆก่อนเพื่อจะดูว่า
อืมอืม อืม
Product ของเราเป็นยังไงบ้างเมื่อไปถึงที่ประเทศนั้นอะไรเงี้ยครับก่อนที่เราจะไปไกล
อืมอืม อย่างอย่างด้วยอย่างด้วยความที่ product มันเป็นขนม
ครับ
มันจะต้องมีวิธียังไงเพื่อที่จะให้ original ของเมืองไทยไปถึงต่างประเทศให้กินเหมือนคน
ครับผมว่าการเก็บรักษาอะไรครับเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็เอ่อขนมของผมมันเก็บเย็นอยู่แล้วด้วยครับเพราะฉะนั้นยิ่งเป็นผลดีถ้าเกิดว่าเรา frozen ไป freeze ไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันจะคงคุณภาพแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
อืม
ตอนนี้แปลว่ามองแล้วว่ามีแบบ อะไรบ้าง
มีครับมีครับคุยอยู่ เออมีสองประเทศครับสองสองประเทศครับ
อย่างไรคนแซวว่าเราเป็นผู้บริหารทำไมเราต้องทำงานเยอะขนาด
ไม่เรื่องงานไม่ยากจนครับ
อุ้ยจริงๆเหรอ
<laughs>
จริงเหรอ
จริงฮะจริงครับเรา
เพราะหลายคนถามว่าวินก็คือแบบว่ามีหุ้นมีนู่นตามที่เราได้เห็นมาเขาถามว่าทำไมวินต้องทำงานหนักขนาดนี้
ครับ เรายังมีแรงไงครับเรายังมีกำลังครับผมแล้วก็เอ่ออยากจะรีบเกษียณเร็วๆก็เลยรีบทำงาน
ฮะ ไม่ไม่คือวินเคยพูดเรื่องเนี้ยนี่เราคิดจริงๆใช่ไหม
ใช่ คิดจริงๆแต่ว่าเกษียณของผมเนี่ยคือหมายถึงว่าอาจจะมีอิสระในการเลือกที่จะทำหรือไม่ทำมากขึ้นเท่านั้นเองคือใช่ใช่คือวันนี้เราอยากทำเราอยากทำโปรเจกต์นี้เราก็ทำไม่อยากทำเราก็ไม่ทำอะไรอย่างงี้มากกว่าในความหมายเกษียณ
เออซึ่งซึ่งจริงๆมันมีแผนอยู่แล้ว
ใช่ครับมีแผนอยู่แล้วครับก็ก็วางแผนแล้วก็เตรียมตัวในช่วงนี้ที่เรายังมีกำลังใช่ไหมครับเราก็เตรียมตัวเตรียมตังค์เอาไว้
อย่างหลายคนตั้งเป้าว่าสักหกสิบหรือห้าสิบอะไรเงี้ยของวินนี่คือ
สามสิบห้าครับ สามห้าใช่
เราไม่รีบรีบไปไหน ไม่ไม่พี่พี่สงสัยสิ่งในหัวพี่
<laughs> ไม่ไม่หรอกคือหมายถึงว่าเกษียณของผมคืออิสระจริงๆคือหมายถึงว่าเลือกที่จะทำหรือไม่ทำก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าณวันนี้มันก็มีบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรายังไม่อยากทำแต่เราก็ทำอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายของผมก็คืออยากจะมีอิสระในการตัดสินใจของตัวเราเอง
คือตอนนี้
ณตอนนั้น
วินไม่ไม่มีอิสระในการเลือก
มีมีมีครับมีครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบโอ้ร้อย
ทำได้ทุกอย่าง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้น
อืมถามน้องอิสระวัยเกษียณเราอยากทำอะไรอ่ะถ้าเป็นคนหกสิบก็อยากอยู่บ้านไปเที่ยวหรือไปเนี้ยเราในวัยสามห้าถ้าเกษียณอยากทำ
ใช่ คือจริงๆผมมี plan ด้วยว่าปีหน้าเนี่ยผมจะเรียนขับเครื่องบิน คือแล้วเป้าหมายของผมอะผมอยากจะแบบซื้อเครื่องบินขับเครื่องบินไปไหนก็ได้ในเที่ยวรอบโลก
ตาตาตามันไปยังไง
มันยังไง อะไรจริงเหรอ
<laughs> เรื่องจริงเรื่องจริง
ทำไมอ่ะทำไมทำไมถึงสนใจอ่ะ
เพราะว่าจริงๆมันจุดประกายมาจากที่เราเนี่ยบินไปถ่ายละคร
อ่า
สกาเลตที่เชียงใหม่เชียงรายอย่างเงี้ยแล้วแบบเรามีไฟที่กำหนดอยู่แล้วแล้วเราแบบงานเราเยอะมากไงบางทีเราแบบอยากรีบกลับมากรุงเทพเพื่อมาทำงานต่อมันมาไม่ทัน
ก็เลยซื้อกลับไปเลยเงี้ยเหรอ
ก็เลยคิด plan แล้วว่าแบบอยากไปเรียนขับเครื่องบินเพื่อจะได้แบบเผื่อมีโอกาสได้ซื้อเครื่องบิน
เออ
แล้วก็เออบินกลับมาเองได้ไม่ต้องรอ flight
ขับแบบขับเจ็ตแบบเนี้ยเหรอหรือเฮลิคอปเตอร์อะไรเงี้ย
ไม่ไม่เป็นเครื่องบินเครื่องบินที่แบบเครื่องบินเล็กที่มันขับเองได้อะไร
เครื่องบินเครื่องบินเครื่องบินเล็กไง เออ
นั่งเดี๋ยวนะพี่วินอันนี้พี่วินจริงจังปะ
พูดจริงครับพูดจริงใช่
อ่ะไม่งั้นไม่งั้นพี่ถามแล้วมันต้องเตรียมตัวขนาดไหนถ้ามันจะต้องเริ่มศึกษาว่าปีหน้าเราจะเรียนอะไรมันต้องมี skill ด้านไหน
เนี่ยผมผมถามน้องหลุยแล้วน้องหลุยเขาเรียนแบบการบินมาพอดี
อ่า
ผมก็เลยแบบ direct message ไปเลยเอ้ยหลุยทำไงพี่อยากเรียนขับเครื่องบินมากเลยเนี่ยพี่แบบขี้เกียจรอ flight แล้วพี่ก็เลยแบบว่าหลุยเลยบอกเอ้ยพี่มันมีที่เรียนนะเดี๋ยวพี่ไปเรียนตรงนี้เขาแนะนำมาแล้วเนี่ยเหลือเหลือเวลาของผมแล้วว่าจะหาเวลายังไงที่จะไปโรงเรียน
อ่า
อันนี้เราแค่บินภายในประเทศเนาะ
พี่ผิด
ภายในประเทศครับภายในประเทศครับใช่ใช่
พี่วินรู้ราคาเครื่องบินใช่ไหมครับ ไอ้ถ้าพี่อยากพี่ถามเหมือนสัมภาษณ์เลยอ่ะ
<laughs> มีดูไว้ผ่านๆดูไว้ผ่านๆอ่านี่ก็เลยก็เลยรีบทำงานเพื่อเก็บเงินจะซื้อเครื่องบินใช่
เออ เอาเพื่อจะบินขับไปส่งซูริเองกับมือได้เลย
ใช่เพราะว่าเราเปิดทั่วประเทศไทย
อ๋อเพราะว่ามันจะต้องรักษาอุณหภูมิ
สี่ภาค ถูกต้องเราต้องไปส่งให้ลูกค้าเร็วที่สุด
อ่า
ใช่เพราะบางที
นอกจากเมื่อนอกจากเมื่อก่อนที่ขับรถพาทางด่วนที่คนเห็นแล้ว
ใช่
อันนี้ขับเครื่องบินเพื่อจะไปส่ง
เครื่องบินสุรีใช่
อ๋อ
เป็นเครื่องบินแช่เย็น
เออทุกวันนี้ที่เห็นเห็น
ใช่
เออ
คุณวิ่งงานเหมือนแบบนึกว่าเป็นหนี้ก็คือเพราะ
ใช่ไม่ใช่ จะซื้อเครื่องบินเพื่อเป็นเป็นตัวส่งสุรีแต่ละภาค ใช่นี่เป้าหมาย ก็มีส่วนค่อนข้างเยอะพี่ <laughs> ใช่ก็เริ่มเริ่มฟุ้งซ่านเริ่มเพี้ยนละตอนนี้ครับ
คิดว่าความท้าทายในการขับเครื่องบินมันคืออะไรที่เรามองไว้อะ
ผมว่าความท้าทายคือรักษาอุณหภูมิของมาการองให้ได้
เออ
อ่าผมว่าผมว่ายากยากเหมือนกันที่จะเอ่อ balance เครื่องยนต์นะครับให้อุณหภูมิมันคงที่
จากเมื่อกี้อ่ะตอนแรกอ่ะ
ครับ
มันอยู่ที่กองละครเนาะว่าแบบว่าเราอยากบินแล้วตอนเนี้ยมาถึงตรงนั้นแล้วนะ
อยู่ที่กองใช่ <laughs> มาถึงส่งขนมแล้วใช่
วินคนไทยมากเหมือนกันนะ
ใช่ เพราะจริงๆเนี่ยคือเราส่งขนมเสร็จเราก็บินไปกองต่อได้ ใช่แล้วก็แวะเลยเพราะว่าสาสาขามีที่เชียงใหม่ด้วย ใช่
ซึ่งวินรู้ไหมว่าสกาเลตถ่ายเสร็จแล้วก็เข้ากลับมาถ่ายกรุงเทพเหมือนเดิมเรื่องอื่น
อ้าวเหรอ
ใช่เรื่องอื่นมันก็ซีรีส์เรื่องอื่นมันก็กรุงเทพ
อ๋อไทยกรุงเทพเหรอครับ
ใช่มันก็ไม่ได้มีไปไหนใช่ไหม
หรือว่าต่อไปนี้ซีรีส์ของวินจะต้องต่างจังหวัดเท่านั้น
คือถ้าไม่ติดถ้าไม่ขึ้นเครื่องบินจะไม่ถ่าย
ใช่ ใช่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ถ่ายแบบต่างจังหวัดอะไรเงี้ยที่ต้องใช้เครื่องบินอ่ะไม่รับละไม่รับละ
เออ
ใช่ไม่รับไม่รับ
พี่ขอดูบัตรประชาชนหน่อยได้ไหมครับ
<laughs>
ว่าเป็นคนไทยไหม
ไม่ไม่ได้เอามา
อ่ะพี่ถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่อง body เมื่อกี้พี่มาไม่ทัน
<laughs> ครับ
พี่เพิ่งนั่งมอไซค์มาพี่ไม่ได้ขึ้นเครื่องบิน
โอ้โห พี่ไปไหนมา <laughs> แต่ปีหน้าพี่ไม่ต้องห่วงแล้วผมจะซื้อละเออพี่
เออ
เอาจะชวนพี่เขาไปด้วย
ไปกับผม ใช่ไปช่วยผมแบบแพ็คมากระลอง
แต่ว่าไม่ได้ขึ้นนะส่งตรงดอนเมืองแล้วก็
<laughs>
อย่างนี้เหรอ
ใช่แล้วก็ bye bye ใช่
อ่ะพี่ถามเรื่อง
ครับ
body ของเราอ่ะหลายคนบอกว่าทำไมถึงใช้เลนส์วายไม่ใช้เลนส์แบบ
อืม
fix นิดนึง
เล่นวายเหรอครับ
มันกว้างไป
มันกว้างไป
ใช่คือเขาไม่ได้อยากเห็นต้นไม้ภูเขาอะไรมาก
อ๋อ คือจริงๆในเรื่องจริงเนี่ยเขามีเลนส์ fix เยอะมากเขาโอ้โหถ่ายแบบหลาย cut หลายหลายแบบ cut มากๆเลยอย่างเงี้ยครับก็อยากให้รอติดตามเพราะว่าซีนเขาสวยมากๆจริงๆใช่
ค่ะแปลว่าในในที่เราโพสต์ไปเนี่ยคือแค่ส่วนหนึ่ง
เรียกเรียกน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มใช่ครับของของจริงก็คือจากที่กินไข่ขาวมื้อละสิบฟองตอนนี้อัปเกรดเป็นสิบห้าแล้ว
เออ
ใช่สำหรับเรื่องนี้โดยเฉพาะ พูดเรื่องจริงเอ้ยโอ้ยตายแล้ว
เรื่องจริง ไม่ไม่มันมันมันไม่มันมันจะขนาดไหนพี่วินมันจะขนาดไหนอะ
ตายแล้ว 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 ครับ
คือตอน
ครับ
มันจะขนาดไหนพี่วินมาพอมันห้าสิบห้าฟองแล้วอะ
มันมันจะแบบมันจะเป็นไข่ขาวเลยอ่ะคือซิกแพคเนี่ยปกติเขาอยู่ตรงเนี้ยของผมขึ้นมาถึงนี่
เออพูดจาแล้วขอละ
แต่พูดตายแล้วหายใจยังไง
ใช่
จะขอละ
วะ เออ
เข้าใจตูแล้วเข้าใจตูแล้ว
จริงๆมันมีผลต่อสุขภาพไหมพี่วินพอกินแต่ไข่ขาวอย่างเดียวคอเลสเตอรอล ยังไงมะ
คือคือคือจริงๆไข่แดงเนี่ยครับจะคอเลสเตอรอลสูงกว่าใช่ไหมครับผมก็เลยเลือกกินแต่ไข่ขาวแล้วก็จริงๆบางทีเราก็แอบทานนู่นนี่นั่นนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่เราพยายามจะคุมให้อย่างน้อยอะเราต้องกินไข่ขาวให้มากที่สุดเท่าที่เราทำไหวก่อน
ก็รอดสูง อืม
ทำไมรู้สึกจริงจังมากกว่าในทุกๆครั้งที่ผ่านมา
เพราะว่าเรื่องเนี้ยถอดเยอะ
อืม
แล้วก็ด้วยความที่ตัวละครเป็นนักรบนะครับ
อืม
ก็เลยอยากจะทำให้ตัวละครเนี้ยสมบูรณ์แบบมากที่สุดทั้งแบบกายภาพแล้วก็การแสดง
อืมจริงๆมันจะใหญ่เกินหน้าเกินตาคนอื่นเขาไหมคุณชายที่เหลือ
ไม่นะครับผมว่าผมว่าพอดี
เออตอนนี้ตอนนี้อ่ะในใจพี่วินจัดอันดับเลยรวมเราด้วยใครเป็นที่หนึ่ง
พอดี โอ้โห
เขาค่ะ
อ่ะที่แกล้งลืมเราไปก็ได้
ไม่ เอ
เออ่
อผมว่าพี่ฟอสก็ใหญ่
อ่า
พี่ฟอสก็ใหญ่มากหมายถึงว่ากล้ามกล้ามใหญ่
ใช่ ใช่พี่พูดถึงเรื่องกล้าม
<laughs> ครับ โอเคใหญ่แล้วก็ body เขาสวยแบบบึก
เออ
แล้วลองมา
ลองมา
ลองมาเหรอครับ เอ่อ น่าจะน้องโฟร์
อ่า
อืมน้องโฟร์ก็หุ่นดีหุ่นดีมากครับ ขาวด้วย
เออตอนนี้ตอนนี้คนตอนนี้คนกดดันคือณนนท์
ครับ <laughs> ณนนท์สู้ๆครับผมก็เป็นกำลังใจให้เสมอ
เออ
คือก็จริงๆคือถ้าเกิดมีเวลาผมก็จะชวนณนนท์ไปฟิตเนสด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบจะช่วยกัน train อะไรเงี้ยเพราะว่าพอเราไปเชียงใหม่เราก็แบบนอนด้วยกันอะไรเงี้ยมันมีฟิตเนสใช่มีเวลาอยู่ด้วยกันเราก็จะชวนแบบเอ้ยไปออกกำลังกายด้วยกันอะไรเงี้ยใช่
อ๋อมีเวลาอยู่ด้วยกัน อืมแต่เราโอเคกับคนที่ไปไฟลุกในไอจีแล้วใช่ไหม
อะไรนะครับ
กดไฟลุกไฟลุกที่มด
อ๋อชอบชอบได้ครับได้เอาอีกเอาอีกครับมันเป็นมันเป็นเหมือนแบบ energy ให้เรา
เออ
ใช่ใช่
คือคือตอนนี้คืออยากจะโพสต์รูปแล้วไปมีไฟลุกตลอดเวลา
มันมันต้องมีการผ่านเซ็นเซอร์มั้ย
เออ
ต้องให้ผู้จัดการดูหรือว่าต้องให้ค่ายดูไหม
ไม่
<laughs> ผู้จัดการไม่เคยดูเลยผู้จัดการส่ายหัว
อ่ะเข้าใจเหรอ จริงๆมันต้องมีผ่านเซ็นเซอร์กันไหมหรือว่าอันเนี้ยพี่วินคิดว่ามันได้ก็เลยได้
ได้คือได้ครับ
ไม่ต้องผ่านใครอนุมัติ
ได้คือได้ไม่ต้องผ่านเลยผมโพสต์เลย
อืมพี่ว่าก็ได้ทุกรูปเหมือนกัน
<laughs>
เพราะพี่ดูทุกรูป
อ่ะก็คือแต่ในเรื่องคือได้เห็นแบบใกล้ชิดมากกว่า
ใช่แน่นอนแน่นอนครับ
อืมโอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
เปลี่ยนจอแบบข้างล่าง